สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่นะครับของวันที่ 10 มกราคม 2568 นะสำหรับหุ้นไทยก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเป็นให้ชมทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะ วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับวันสุดท้ายนะครับ ของ วันนั้นนะครับวันสุดท้ายนะ ครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกๆเลยฝากติดตามด้วยนะครับมาชมกันเลยนะ หุ้นไทยเช้า7 8 9เน้นที่8กับ9ลอง7นะ ลอง7นะครับ8 1ครับ9 1 8 2 9 2 8 3 9 3 8 4 9 4 8 7 9 7นะครับแล้วก็8 9นะครับตามนี้นะครับ ส่วนชอบก็นำไปใช้นะครับ เน้นที่9 9ตรงนี้นะครับ9ตรงนี้นะ วิ่งอยู่ตรงนี้นะครับชุดวิ่งนะ รูดวิ่งก็เอา9ไปใช้นะครับ ครับตามนี้นะครับอ่ะจดเอาครับเรียบร้อยแล้ว เอาเจดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูอีกแผ่นหนึ่งนะคล้ายๆกันนั่นแหละเลขเดียวกันแต่ว่า คนละอันนะครับตอนนี้นะ เจ็ดพันเนี่ยเนาะ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงๆๆนะครับ ดูครับ ไปตามนี้เลยนะครับ เก็บเอานะครับแคปเจอหน้าจอไว้ก็ได้นะครับตามนี้เลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ